ไฟหยุดโลก The Match of Legend แมนนี่ปาเกียว versus บัวขาวบัญชาเมฆ เปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับการพบกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆและแมนนี่ปาเกียว ก็ถือได้ว่าเป็นการพบกันระหว่างตำนานกับตำนานจริงๆนะครับสำหรับการพบกันของแมนนี่ปาเกียวและ บัวขาวบัญชาเมฆ หลังจากที่แมนนี่ปาเกียวประกาศแขวนนวม ไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งแมนนี่ปาเกียวเจ้าตัวก็ได้เดินทางถึงประเทศไทยเพื่อเซ็นสัญญาให้แน่ใจว่าจะเกิดไฟหยุดโลกนี้ขึ้นจริง ระหว่างแมนนี่ปาเกียวกับบัวขาวบัญชาเมฆก็ถือได้ว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของสอง สุดยอดตำนานโลกและตำนานมวยไทยผู้ยิ่งใหญ่ โดยการพบกันของสองตำนานนี้ก็ยังถือว่า เกือบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีเสี่ยวินิตวินิตเลิศตนชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเฟสแอร์เฟสติวัลจำกัด บัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ก็มีความฝันก่อนจะแขวนนวมนะครับ ก็หวังว่าจะได้ชกกับคนหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คือเดอะแม็กแมนหรือ แมนนี่ปาเกียวนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวแมนนี่ปาเกียวนะครับก็เป็น ถึงแชมป์โลก หก ประเภทนะครับ ซึ่งเป็นคนเดียวของโลกนะครับที่ มีเข็มขัด หก ประเภทนะครับเจ้าตัวนะครับก็ยังเคยลงเลือกตั้งนะครับประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์ด้วยครับ ซึ่งกลับมาดูที่บัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ซึ่งฟอร์มการชกทั้งหมด สามร้อยสามสิบ ไฟต์ชนะ สองร้อยเก้าสิบห้า ไฟต์ ชนะน็อก เจ็ดสิบสอง ไฟต์ แพ้ ยี่สิบสาม ไฟต์ เสมอ สิบสอง ไฟต์ ซึ่งการชกในครั้งนี้นะครับจะถูกจัดขึ้น ในช่วง ต้นปีหน้านะครับ ก็คือเดือนมกราคมปีหน้านั่นเองครับ ซึ่งงาน The Match of the Legend ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นการปะทะกันของบัวขาวและก็ แมนนี่ปาเกียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ไฟต์นะครับที่จะถูกจับตามองของคนทั้งโลกนะครับ ก็ ซึ่งงานนี้คอนเฟิร์มได้เลยว่าชกจริงเจ็บจริงนะครับ ไม่ใช่การชกเพื่อเป็นมวยโซแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งยังไงก็ฝากติดตาม channel ของผมไว้ด้วยนะครับ